สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดีสี่ทุกทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับตอนนี้ใกล้สีหอดเที่ยงแล้วล่ะ นะครับเพราะทีมงานเฮา ถึงหอดจอดถึงที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ ค่ำคืนนี้อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์บ่อ่านะครับโครงการสามนะครับบางพีนะครับเนาะ มาหอดแต่เช้าครับตั้งแต่สองโมงครับง่ายมองครับ ง่ายมองตอนแรกว่าอยู่ฟังลานปูนผมมันแคบครับ อย่าอยู่ฟังมองรถจอดผมครับลานปูนผมมันแคบครับมัน ก็เลยง่ายว่านี่ครับก็ได้สาไปหน่อยใช่ไหมครับทีมงานเรากำลังลงเวทีครับผมอ่านะครับเวทีกำลังท่ามกลางแสงแดดที่ แรงสุดๆเลยครับ อากาศโอ้ห่อนครับ ดีที่มีลมนิดหน่อยครับลมอ่า นะครับ ห่อนมาห่อนเบิ้งอาจารย์ขาวขาวฝุ่น ขาลมสามร้อยว่าอาจารย์ขาว ขาวผมจักเทื่อแล้วนี่
มันก็คือแล้ว
อืมขาวผมสองสามเทื่อแล้วอาจารย์ขาวคุณตัดทรงผมใหม่เทเป็นยังฝุ่น โอ้ ทรงผมอาจารย์ขาวคุณนะ แบบเท่ได้ตัดกันเองนะครับทีมงานเขาตัดกันเอง แบบแว่นความเห็นงานพัฒนาหอนแดดนี่ครับ กันแสงแดดอาจารย์ขาววะนะครับ อาจารย์ขาวนำทีม เพชร คันให้ลงฟังคุณตะเศร้าแล้วทีเดียวแล้วมั่งปานนี่ครับมาตั้งแต่แปดโมงตอนนี้สิบโมงอยู่สิบเอ็ดโมงแล้วครับเพิ่งได้ซ้ำนี้แล้วครับเด้ออ่า อ่าครับ เอฟ ซี โครงการสามบางพี่ อ่า มองไกลมองไกล มารับชมเลยครับมาได้ครับ หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปครับสำหรับแสงทองฟินแลนด์ครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่สายหาครับ พุทธมณฑลสายหานครปฐมครับ ขึ้นกับคนกันหลายเติบครับเลิกตีหนึ่งเก็บของมาแล้ว เก็บของแล้วตีหามาหอดนี่ประมาณแปดโมง อ่านี่มาเบิ่งถ่าย คลิปไปนำเบิ่งคนซ่อมมวยไปนำอากาศมันร้อนครับเนี่ยครับอันนี้ก็เขาห่มประมาณสามสี่เทื่อเลยครับเออ เป็นยังครับอากาศมันร้อนครับ อ่าก็ดีนะที่มีลมนิดๆหน่อยๆครับ อ่าโครงการสามคนละหมองแล้วครับเด้อครับหมอง อันนี้ตลาดด้วยทรัพย์บอกครับนี่ นี่ละใกล้ใกล้ใกล้กันครับหมองลงกุเทือนะครับ โครงการสาม บางพีเนาะสมุทรปราการนะครับเด้อ อ่าครับมาเลี้ยงพบกันกับแสงทองฟินแลนด์ห้องมาเลี้ยง สุ่มหนึ่งทำการแสดงเลยครับเด้อ อ่าตอนนี้ทีมงานเรากำลังตั้งเวที ท่ามกลางแสงแดดที่เสียจ้า อ่าฮ้อนปานใดฝนปานใดก็ต้องตั้งให้มันเดียวให้ทำขอทำการแสดงได้เนาะครับเนาะสำหรับทีมงานเรา แดดแน่อยู่กะลุยเอาสู่เอาครับ เพราะว่าช่วงเดือนนี้ต่อไปกุมภามีนาเมษาในช่วงหน้าร้อนครับอากาศจะร้อนฝนจะตก อ่าฝนตกส้น ฤดูร้อนนะครับเนาะเป็น พายุ ฤดูร้อนนะครับเนาะนี่ครับช่วงนี้ก็ ร้อนแฟงช่วงเดือนกุมภานี่ก็ร้อนแฟงนะครับนี่ มันนี่ก็วันที่สิบสองกุมภาพันธ์อ่ะร้อนปานนี้ คนน่ะเดือนเมษาให้จังกว่านี้นะครับเนาะเอายักสู้ๆครับเป็นกำลังใจ กันที่เก่าแหละครับ อ่านะครับฝ่าเฮ็ดฝ่าแล้วฝ่านอนพักผ่อนครับมื้ออื่นบ่มีงานเพิ่นกลับบ้าน กลับบุราชธานีแล้วครับเนาะ บางส่วนก็สิอยู่ชลบุรีครับบางส่วนก็กลับบ้านเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับ ฮ้อนปานใดก็ต้องลุยครับฝ่าเฮ็ดมันแล้วครับ บ่แล้วเขาก็บ่ได้รำเด้ครับเนี่ยอ่า ต้องฝ่าเฮ็ดให้เพิ่น ต้องเสด็จฝ่ารำ พุ่นละทุ่มหนึ่งพุ่นละครับ นี่เนี่ยประมาณสี่ห้าโมงแลงพุ่นละครับนี่เพราะว่าอากาศมันร้อนจะน้อยเที่ยงก็สิได้พักผ่อนนะครับมันร้อนแห้งนี่ครับโอ้บรรยากาศร้อนดีครับ โอ้คักคักคัก อ้าว จะร้อนจะหนาวก็สู้นะครับเด้อ นะครับ ชีวิตคนว่อย ผู้อยู่เบื้องหลัง ที่ทนทุกข์ทรมานกับฝนกับแดดอยู่ตลอด อ่านะครับ นะครับท่ามแสงกลางแสงอากาศร้อน ร้อนร้อนครับ ฮ้อนนี่ครับ เมื่อวานก็ฮ้อนมื้อนี้ก็ฮ้อนยังฮ้อนไปตืม อ่าสู้ๆเด้อทุกคนเฮา แดดแน่ก็อดเอา แล้วมื้อนี้ก็เลยพักผ่อนกลับบ้านแล้ว พักอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หามือรวดนะครับ เนี่ยอาจารย์ยาวกับผมมีแล้วโอ้ยไปไปอาจารย์ยาว ไปตั้งโค้งขาไปตั้งโค้งขามาแล้ว เอา นะครับสถานที่สะดวกสบายหมอง เป็นตลาดนัดเนาะครับเนาะหมองนี้ของน้ำของในสะดวกสบายอาหารการกินเพียบครับส่วนข้างหลังก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ใช่สะดวกสบายครับ อ่า โอเคโอเคครับทุกคนครับผม อยากกระทนกับอดเอาแน่นอนนะมือก็ได้พักผ่อนแล้วทุกคนเอ้ย สู้ไป ครับทีมงาน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเมื่อยกับเศร้าเนาะครับเนาะพอมันแดดเนาะ อ่านะครับโชเฟอร์กับท้ายรถ ปูแป้นแล้ว ตอนนี้ก็ได้ปูแป้นแล้ว ปูแป้นขึ้นโค้งลงตู้อ่า ที่ฉากที่ระบบไฟ อ่าส่วนไม่ไหวกับโค้งสีเดียวเนาะครับเนาะ อ่าที่มากำลังตั้งตู้นี่ตั้งโค้งตู้ครับ นำทีมโดยเจ้าเก่าเจ้าเดิมอาจารย์ขาวแสงทองฟินแลนด์ เสียบแว่นเห็นงานต่างหาก เนาะ ร้านค้าร้านขายอยู่ใกล้ครับสนุกกินสนุกรวยลายเด้ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ ห้องน้ำมันก็อยู่ใกล้เนาะบัดนี้ นั่นก็สิเบิดมื้อนี้แล้วมื้อออกมาอีก นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ